Había subido la mano y encontré una paella.
Why you bully me? You fucking bitch, why you bully me? Why you bullying me, you fucking noob?
ฮัลโหลก็สวัสดีกันด้วยนะครับทุกคน วันนี้ก็กลับมาพบกับผมกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการกินไก่ทอดนะครับ เมื่อกี้ล้อเล่นนะครับ จริงๆแล้วผมจะมาสอนกินเบอร์เกอร์นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ก็ให้เราซื้อมาแล้วก็กดคลิกนะครับ ก็อย่างที่ท่านผู้ชมรู้กันนะครับว่า Tatakai เนี่ยเขามีอัปเดตใหม่นะครับ ที่เราเนี่ยสามารถหา candy ใช่ไหมครับ ไอ้ candy นี่เนี่ย หรือว่าไอ้ลูกกวาดเนี่ย10อัน เพื่อไปแลกกับเซนต้านะครับ หรือก็คือกดตรงนี้นี่แหละนะครับ เซนต้าไม่มีอยู่จริงหรอกครับเขาหลอกเราเฉยๆเขาให้เรากดปุ่มนี้ครับ แล้วก็ ให้เรากด yes เนี่ย เราจะได้ can reroll มานะครับ ถ้าเกิดเรามี candy 10อันเนี่ย ก็นี่แหละครับ วิธีการแลกเอา candy ไปเป็น can reroll นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครสงสัยวิธีหา candy เนี่ย มันมี2วิธีนะครับ วิธีหาวิธีแรกก็ มันจะเกิดทุก1ชั่วโมงมั้งครับ ทั่ว map ผมเจอมาอันนึงเมื่อกี้ตอนเข้าเซิร์ฟมาพอดีเลยนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับผมมี1 candy พอดีเลย แล้วก็วิธีได้อีกวิธีหนึ่งเนี่ยก็คืออยู่ในเกม1ชั่วโมงนะครับ พอเราอยู่ในเกม1ชั่วโมงเนี่ยเราก็จะได้ candy 1อันนะ แล้วก็เวลามันก็ save นะครับ อย่างที่เขาบอกนะฮะมันเป็น in game เอ้ย play time นะครับ ถ้าเกิดเราอยู่ในเกมไป40นาทีแล้วเนี่ย แล้วเราออกเกมเนี่ย มันก็ save อยู่ที่40นาทีนะครับ เราสามารถกลับเข้ามาในเซิร์ฟแล้วก็ รออีก20นาทีเพื่อให้ candy เข้าตัวเราได้นะ
<laughs> Yeah, boy.
<coughs> ก็เมื่อกี้ผมก็ไปแต่งตัวใหม่มานะครับ อวตารเมื่อกี้ของผมเนี่ย มันเก่าแล้วนะฮะท่านผู้ชมก็คงจะรู้อยู่แล้วนะฮะว่ามันไม่สมควรอยู่ในเกมนี้แล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ EVO แล้วนะครับ เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Tatakai นะฮะ ก็ การที่เราเป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ย เราก็หมายความว่าเราก็ต้องมีอวตารที่แข็งแกร่งที่สุดเหมือนกันนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เป็นนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดมาแล้วนะครับ ผมกลายเป็น Hololive Warrior นั่นเองนะครับ ท่านผู้ชมจะเห็นได้จากเสื้อของผมนะครับ ด้านหน้ากับด้านหลังเนี่ย ลายมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แล้วมันก็ไม่ใช่เสื้อผมด้วยนะ ผมไปก๊อปคนอื่นมา ผมเห็นเขาใส่ผมก็เลยซื้อมาใส่นะ ซึ่งมันทำให้ผมเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วเพราะตอนนี้เนี่ยผมมีอาวุธเยอะที่สุดในเกมนะครับ อ้าวเคียวหายไปไหน ตอนแรกผมใส่เคียวมาแล้วนะครับ แต่ช่างมันเถอะตอนนี้ก็มันทำให้ผมมี3ดาบแล้วนะครับ ตอนนี้ หมายความว่าตอนนี้ผมคือโซโลนั่นเองครับ พูดนอกเรื่องทำไมเนี่ย ก็แล้วก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่าครับ ลืมสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้ให้หมดนะครับ ก็นั่นก็เป็นทั้งหมดของการหา candy แล้วก็วิธีการใช้ candy นะครับ มันก็ ง่ายๆใช่ไหมครับ ใช้10 candy เพื่อแลก clan reroll เนี่ย แล้วก็มันก็มีอีกนะครับ อัปเดตเขาบอกว่ามันจะมาอย่างที่ผมบอกนะครับ ไอรีเทควันโดเนี่ย หรือว่าสไตล์ของจินโมริเนี่ย น่าจะมาในอัปเดตหน้านะครับ เห็นเขาบอกว่ามันจะมาหลังคริสต์มาส มาหลังคริสต์มาสแล้วมันก็ยังไม่มาสักทีนะครับ ก็รออยู่เหมือนกันนะ แล้วเนื่องในโอกาสที่เราเป็นนักรบที่แข็งแกร่งที่สุดเนี่ย ผมจะมาโค่นทุกคนในยิมนี้กันนะครับ ถึงเขาจะเป็น newbie ก็ตามแต่ผมไม่สน เราต้องโชว์อิทธิพลให้เขาเห็นตายให้หมด นอนไป นอนไป ฮะ อ้าว คนนี้โหด ไม่สน นอนไป อยากโดนลุมอ่ะครับ เฮียวฮอน โอ้ย เอาเล่นผมแล้ว โอ้ ไม่ ผมจะแพ้ แล้วเมื่อกี้ทำไมเหมือนเขาเป็น boxing แต่เขามีนั่นนะ มาดี มาดีคน มาดี เฮ้ย เขามาเยอะนะครับ ทำไร จะตายว่าต่อยกระสอบตายเองนี่แหละ โอ้ ไปไหนกันหมดแล้วเนี่ย เมื่อกี้เฮลฮอนอยู่ตั้งเยอะ เจอแล้วนะครับ ถึงคนนึงเขาจะเป็นลูกน้องก็ตาม เอาไก่เนี่ยหว่า ผมขอโทษ ตายให้หมด แล้วตอนนี้ผมก็ได้ปกป้องเซิร์ฟนี้เอาไว้แล้วนะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแก๊งเฮลฮอนเนี่ยเขา toxic นะครับ ผมก็เลยจัดการให้ ดังนั้นที่เขาฝึกกันอยู่เฉยๆ ก็เห็นกันแล้วนะครับว่าใคร toxic ที่สุดตอนนี้นะครับ ผมก็เลยช่วยจัดการให้นะ ก็เป็นไงกันบ้างครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของอัปเดต Tatakai ก่อนวันคริสต์มาสนะครับ หรือก็น่าจะเป็น อัปเดต part 1นั่นเองนะครับ ผมขอเรียกอย่างนี้แล้วกันนะ เพราะว่ามันจะมี part 2 part 3ต่อมานะครับ หลังคริสต์มาสเนี่ย ก็รอๆกันต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปเท่านี้นะครับ แล้วก็ได้คลิปมันสั้นเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีอะไรทำแล้วจริงๆนะครับใน Tatakai เนี่ย เขาก็แค่อัปเดตเล็กๆน้อยๆมานะครับ ก็คือไอ้ลูกกวาดมหัศจรรย์เปลี่ยน clan ที่ เปลี่ยนไปมันก็เกลืออยู่ดีนั่นแหละครับ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายแค่นี้ครับ สวัสดีครับ